สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทความหนึ่งเอ่อที่น่าสนใจมากครับ เกี่ยวกับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ๆใน Silicon Valley
ค่ะ
คือเขาประสบความสำเร็จระดับพันล้านกันตั้งแต่อายุยังน้อยมากๆเลย มันเป็นไปได้ยังไงทั้งๆที่เอ่อมีงานวิจัยบอกว่าคนอายุเยอะจริง ๆ แล้วอาจจะได้เปรียบกว่า
อืม ใช่ค่ะ ภาพจำเราเนี่ยมักจะเป็นแบบผู้ก่อตั้งอายุน้อยๆเนาะ
ครับ
แต่จริงๆ ก็มีข้อมูลที่แย้งเหมือนกันค่ะว่า ผู้ประกอบการที่อายุเอ่อสัก ห้าสิบ เนี่ยอาจจะมีโอกาสสำเร็จมากกว่าคนอายุ สามสิบ ตั้ง สอง เท่านะ
หูสองเท่าเลย
ค่ะ เพราะว่ามีทั้งประสบการณ์มากกว่า เครือข่าย เงินทุนอะไรแบบนี้ แต่บทความที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็น่าสนใจเพราะพาไปดูเอ่อตัวอย่างของคนรุ่นใหม่ ๆ ที่แบบทำลายสถิตินั้นไปเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นแทนที่เราจะไล่ไปทีละคนคน ผมว่าลองจัดกลุ่มดูไหมครับว่าเส้นทางของ เก้า คนนี้มันมีแบบไหนบ้าง
ได้เลยค่ะ เป็นไอเดียที่ดีค่ะ กลุ่มแรกที่เห็นได้ค่อนข้างชัดนะคะ คือกลุ่มที่เอ่อเรียกว่าได้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมของมหาวิทยาลัยดัง ๆ โดยตรงเลย
อ๋อ อย่างเช่น
อย่างเช่น อักษัยโกทารีกับอันกิตกุปตะค่ะ ที่เขาทำ Pulse App อ่านข่าวที่ดังมาก
อ๋อ ครับครับแอป Pulse จำได้
ๆ ใช่ค่ะ อันนั้นคือเริ่มจากโปรเจกต์ตอนเรียนปอโทที่สแตนฟอร์ดเลยนะ หรืออย่าง Ernest Fu ที่เขาเป็น วี ซี เป็นนักลงทุนตั้งแต่ยังเรียนอยู่ปี สอง ที่สแตนฟอร์ดเหมือนกัน
หูปีสองเอง
ค่ะ ก็แสดงว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นเหมือนแหล่งบ่มเพาะไอเดียชั้นดีเลย แล้วก็สร้าง connection ได้ด้วย
ครับ แต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เอ่อเหมือนใช้มหาวิทยาลัยเป็นแค่จุดเริ่มต้นหรือเปล่า แล้วก็ออกมาลุยเองเลย
ใช่ค่ะ มีมี
อย่างอเล็กซานเดอร์หวังที่ทำ Scale เอ ไอ ช่วยพวก Uber พัฒนา เอ ไอ อันนี้คือเขาออก เอ็ม ไอ ที ตอนอายุ สิบเก้า
อือหือ เร็วมาก
หรือ Arash Forosi ที่ Dropbox อะครับ ออกจาก เอ็ม ไอ ที เหมือนกันหลังคุยกับผู้ร่วมก่อตั้งแค่เอ่อสองชั่วโมง
โห ตัดสินใจเร็วมาก
คือเขาเห็นโอกาสอะไรที่มันสำคัญกว่าการเรียนขนาดนั้นนะตอนนั้น
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือกรณีแบบนี้อาจจะชี้ให้เห็นว่าบางทีโอกาสทางธุรกิจที่มันเข้ามาเนี่ย มันมีแรงดึงดูดสูงมาก หรือว่าจังหวะเวลามันสำคัญกว่าจริงๆ
ครับ
อย่างออสตินรัสเซลที่ทำ Lumina Technologies ที่เป็นเทคโนโลยี LiDAR สำหรับรถไร้คนขับ
อ๋อครับ
เขาก็เริ่มพัฒนาตอนอายุ สิบเจ็ด ตอนที่ยังเรียนฟิสิกส์อยู่ที่สแตนฟอร์ดนะคะ แล้วก็ลาออกมาตอนได้ทุน Thiel Fellowship อะค่ะ ที่เขาให้ทุนสนับสนุนคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเลย
เหมือนเขาเห็นช่องว่างอะไรบางอย่างที่คนมีประสบการณ์อาจจะมองข้ามไปหรือเปล่าครับ
อาจจะเป็นไปได้ค่ะ คือมุมมองที่ยังสดใหม่ หรือการมองปัญหาจากมุมที่ต่างออกไป
ครับ แล้วกลุ่มสุดท้ายล่ะครับ พวกที่เอ่อไม่ได้มาทางสายมหาวิทยาลัย top ๆแบบเป๊ะๆขนาดนั้น
กลุ่มนี้ก็แบบว่าหลากหลายมากค่ะ แล้วก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะ มีตั้งแต่ Daniel Gross คนนี้ไม่ได้เข้ามหาลัยเลยค่ะ
เอ้าเหรอครับ
ค่ะ แต่สร้าง Greplin หรือที่หลังๆ เปลี่ยนชื่อเป็น Q อะค่ะ เป็น Search Engine ที่แข่งกับ Google เลยนะ แล้วสุดท้าย Apple ก็ซื้อไป
โห สุดยอด
ตอนอายุ สิบแปด
สิบแปด
ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อตั้ง Geeps เป็นแพลตฟอร์มให้รางวัลในแอปมือถือ เพราะเขาสังเกตเห็นว่าโฆษณาในเกมมือถือมันน่ารำคาญ
อ๋อ แก้ปัญหาที่เห็น
ใช่ค่ะ หรือเจสสิก้า มาร์คนนี้ก็ออกจากมัธยมตอนอายุ สิบห้า เลยนะคะ ไปเรียนปอตรีคอมที่ ยู ซี Berkeley แล้วก็ตั้ง inDinero ช่วยธุรกิจเรื่องบัญชีภาษี
โห ฟังดูแล้วแต่ละคนนี่คือเส้นทางต่างกันสุดๆ เลยนะครับ สรุปแล้วไอ้คำว่าการศึกษาในความหมายกว้างๆ เนี่ย มันส่งผลกับพวกเขายังไงบ้างครับ คือเหมือนใบปริญญาอย่างเดียวอาจจะไม่ใช่คำตอบแหละ
ถูกต้องเลยค่ะ คือการศึกษาในระบบไม่ว่าจะเรียนจบหรือไม่จบจากมหาลัยดังหรือไม่ดังเนี่ย มันดูเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
สิ่งที่บทความเขาชี้ให้เห็น แล้วเราก็เห็นจากตัวอย่างพวกนี้คือ บางทีความรู้ที่มันยังสดใหม่จากห้องเรียนเนี่ยแหละ หรือมุมมองที่มันยังไม่ได้ถูกตีกรอบด้วยประสบการณ์แบบเดิมๆอะค่ะ
อืม
มันอาจจะทำให้พวกเขามองเห็นปัญหาหรือวิธีแก้ปัญหาในมุมที่ต่างออกไปจริง ๆ อย่างกรณีของหว่องที่เห็นปัญหาโฆษณาหรือโกทารีกับคุปตะ ที่ต่อยอดโปรเจกต์ในคลาส
แสดงว่าถึงแม้จะมีข้อมูลว่า คนอายุเยอะมีแนวโน้มสำเร็จมากกว่า แต่คนรุ่นใหม่กลุ่มนี้เขาก็มีข้อได้เปรียบในแบบของเขาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องมุมมองความเร็วในการปรับตัวหรือการเข้าถึงเทคโนโลยีใหม่
ใช่เลยครับ มันไม่ใช่การบอกว่าใครเก่งกว่าใครนะ แต่มันชี้ให้เห็นว่าปัจจัยสู่ความสำเร็จเนี่ย มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องอายุหรือประสบการณ์ล้วน
ๆ ครับผม การมองเห็นโอกาสที่ถูกที่ถูกเวลา ความกล้าที่จะเสี่ยง แล้วก็สภาพแวดล้อมที่มันเอื้ออำนวย ไม่ว่าจะในหรือนอกมหาวิทยาลัย ทั้งหมดนี้มีบทบาทสำคัญหมดเลยค่ะ
ๆ งั้นสรุปจากการเจาะลึกของเราครั้งนี้ ก็คือ แม้จะไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวอะไรเลย แต่เราก็ได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า ความสำเร็จของผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ใน Silicon Valley เนี่ย มันมาจากการผสมผสานกัน
อืม
ทั้งการศึกษาไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม การมองเห็นโอกาสที่เฉียบคม แล้วก็ความกล้าที่จะแตกต่าง
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในโลกเทคโนโลยีที่มันหมุนเร็วมากๆแบบนี้เนี่ย
ครับ
สุดท้ายแล้วอะไรมันจะเป็นตัวตัดสินความสำเร็จที่ยั่งยืนกว่ากัน ระหว่างประสบการณ์ที่สั่งสมมานาน กับความสุดใหม่ แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวเร็วๆของคนรุ่นใหม่
น่าคิดมากครับ
ค่ะ เป็นโจทย์ที่ท้าทายสำหรับอนาคตจริง ๆ ค่ะ